สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการผู้หญิงคิด
ผู้หญิงคิดเป็น
เป็น
<chuckles> ค่ะก็พบเจอกับเราสองคนเป็นประจำอย่างนี้อยู่แล้วนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย
ค่ะ ใช่แล้ว
เวลาดีๆอย่างนี้ก่อนรับประทานอาหาร
ค่ะ
11 โมงถึงเที่ยงนั่นเองนะคะ ที่นี่แหละค่ะบางกอกชาแนลนั่นเองนะคะถ้าพูดถึงสภาพอากาศ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะคะ ช่วงนี้ก็แปรปรวนมากๆ บางที่ก็มีฝนด้วยนะ
ก็นิดหน่อย ใช่ค่ะ บางภาคก็มีฝนตกบางทีก็มีพายุเข้าอ่ะ
อืมค่ะ
มันจะเปลี่ยนฤดูก็คงเป็นธรรมดา
อืม ใช่
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าผ่านเดือนที่ร้อนที่สุดไปแล้ว
อ๋อ แต่ก็ยังร้อนอยู่นะ
ยังร้อนอยู่แน่นอน
แต่ถือว่าไม่รุนแรงเท่าในช่วงอาทิตย์ก่อน
ใช่ๆนะคะ เขาถึงแบบว่ามีการละเล่นสงกรานต์ไงใช่ไหมให้แบบว่าคลายร้อนกันไปบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะล่าสุดเนี่ยในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เราไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสงกรานต์ก็ยังมีอยู่ที่พระประแดง
ค่ะ อืม ใช่
นะคะ แต่ว่าก็มีแบบว่าโอ้ยเหตุการณ์ทั้งดีและไม่ดีเกิดขึ้น
ค่ะ เออนะ เป็นประจำอย่างนี้ทุกปี
ค่ะ
นะคะ
แต่คิดว่าไม่น่าจะมีที่ไหนแล้วนะสงกรานต์
เออเนื่องมาจากเหตุผลเดียวแหละนะคะ
ใช่
แอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ
สุรานะความคึกคะนองอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าก็ผ่านพ้นไปแล้วแหละไม่เป็นไรนะคะ
อืม
ก็เตรียมพร้อมรับกับเทศกาลอื่นๆที่จะมีในต่อๆไปแล้วกัน
ใช่ ค่ะ อานะคะก็ใกล้วันมาแล้วก็จะเป็นวันพระ
ค่ะ ใช่
วันพระใหญ่ก็ว่ากันไปนะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยแล้วกัน
ใช่แล้วนะคะ
อานะค่ะ มาเข้าสู่ประเด็น SMS กันเลยดีกว่านะคะ
ใช่แล้วค่ะ
จะถามคุณผู้ชมค่ะว่าเวลาที่ท้องผูกเนี่ยคุณมีตัวช่วยยังไงบ้าง
ค่ะ
อานะคะ เพราะว่าหลายคนก็ท้องผูกบ่อยเหมือนกัน
ใช่
นะคะส่งคำตอบมาเลยนะคะ ด้วยการพิมพ์ BP ค่ะ ตามด้วยข้อความส่งมาเลยที่ 4890011 ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมแชร์ประสบการณ์มานะคะ แล้วคุณก็จะได้ลุ้นนะคะ รับของรางวัลจาก BSC ไปท่านละ 1 รางวัลนะคะท้องผูกที่ว่าคือถ่ายไม่ออกนั่นแหละ
อืม ค่ะ อานั่นแหละ
ถ่ายไม่ออกหลายวัน 2-3 วันก็ไม่ถ่ายสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณมีตัวช่วยอย่างไร เพราะว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยก็มีตัวช่วยหลายอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะแพทย์แผนปัจจุบันพวกยาระบายต่างๆ
ค่ะ อา
อันนี้จริงๆก็ไม่ได้ว่าสนับสนุนเพราะว่าสมุนไพรไทยของเรามีเยอะ
ใช่ มีค่ะ
อย่างที่เรารู้กันก็จะมีอะไรนะมะขามแขกใช่ไหมแล้วก็มีมะขาม
อืม มะขามป้อมก็ได้
ทานปกติก็ได้แต่เราอยากรู้ว่าอาจจะมีวิธีอื่นๆจากคุณผู้ชม
ใช่ อืมค่ะ
ที่แปลกใหม่กว่านี้
ใช
และใช้ส่มุนไพรไทยของบ้านเราเนี่ยแหละ
อืม
นะคะ
นะคะ
ลองแชร์วิธีการมานะคะ
ใช่แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงทั่วไปเนี่ย สมุนไพรเนี่ยที่แบบว่าล่าสุดเลยเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานนี้ให้คุณพ่อ
ค่ะ อ๋อ
ดื่มรับประทาน
คืออะไรคะ
เป็นชาดอกคำฝอย
อ๋อใช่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 ดอกคำฝอยก็ได
อืมตอนนี้ตีตลาด้มากๆเลยนะคะตลาดนอกด้วยนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าขายขีดละ 2,000 บาท
ว้าว
เมืองนอกนะคะส่งเมืองนอกแต่ถ้าเมืองไทยนี่ก็ราคายังโอเคอยู่ยังได้อยู่นะคะก็ลองไปหาซื้อดูแล้วกันนะคะเผื่อจะช่วยได้
ค่ะ อุ๊ยถูก ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะ แน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีวิธีการค่ะในช่วงหน้าเนี่ยจะมาบอกวิธีการว่าถ้าเกิดคุณท้องผูกคุณจะต้องทำอย่างไร
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ถ่ายเยอะๆระวังนะอุจจาระมันจะขึ้นสมอง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขึ้นสมองเลยนะแต่มันจะไปขึ้นไปได้ยังไงก็ต้องติดตามกันในช่วงหน้าเลยล่ะคะ
โอ้โฮ ค่ะ อืมค่ะส่วนลาลานะคะก็มีวิธีการแก้รังแคมาฝากกัน
อื
นะคะส่วนจะเป็นอะไรช่วงหน้าค่ะตอนนี้ไปพักเบรกสักครู่ค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ